สวัสดีครับ พบกับช่องคนขายที่นครนายกอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินสวยวิวสวยเห็นวิวภูเขานะครับ เห็นไหมฮะนะครับ เห็นวิวภูเขานะ ราคาดีมากๆเลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่อยู่ที่1ไร่นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยเสาไฟตรงนี้เลยนะครับ มีความลึกเข้าไปนะครับ อยู่ที่50 เมตรนะครับและมีหน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะครับ ติดถนนตามนี้เลยตามแนวนี้เลยนะครับนะฮะจนถึงเสาติดกับเพื่อนบ้านตรงนี้นะฮะนะครับเสาไฟตรงนี้นะครับอยู่ที่40 เมตรนะครับ ที่ดิน1ไร่ถ้วนนะครับ เจ้าของขายที่ 750,000 นะครับ ราคาว้าวมากๆเลยนะครับผมนะครับ ที่ดินต้องถมเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ หรือจะเอาดินจากในที่ดินเราปรับขึ้นมาแล้วทำเป็นบ่อด้านหลังก็ได้เหมือนที่ของข้างเคียงนะครับเริ่มจากตรงนู้น ระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกำลังก่อสร้างเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกครับ ว่าเขาทำเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นบ้านนะฮะ นะครับ ที่ดินอยู่ระหว่างนะครับ เส้นบ้านนานครนายกนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูอย่างนี้นะฮะเส้นบ้านนานครนายกนะครับ บ้านนาด้านนู้นขวามือผมนะฮะ นครนายกนะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ เข้าตรงวัดหนองเตยวิ่งเข้ามาสักประมาณ500 เมตรนะครับนะฮะวิ่งเข้ามา500 เมตร ตัดเข้ามาอีกสักประมาณ 400-500 เมตร จนถึงที่ดินของเราตรงนี้นะครับนะฮะจากถนนหลักเส้นหนองเตยนะฮะเข้ามา500 เมตร แล้วจากเส้นลาดยางเข้ามาตรงนี้อีก ก็ประมาณเกือบ500 เมตรนะครับ อาจจะดูว่าลึกนิดนึงแต่ราคาที่ดินดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งทุกวันอาจจะไม่ดูว่ามันไกลจนเกินไปนะฮะ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ จนสุดรั้วเพื่อนบ้านเลยนะครับรั้วของเพื่อนบ้านตามนู้นเลยนะฮะผมถือร่มด้วยนะฮะอาจจะมีร่มบังเป็นบางช่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามือถือผมพอร้อนแล้วมันจะขึ้นบอกว่าอุณหภูมิสูงเกินไปไม่สามารถถ่ายทำได้นะครับนะต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตามนี้นะครับนะฮะด้านหน้าเป็นแปลงจัดสรรสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าก่อนถึงแปลงที่เรานะฮะนะครับ ราคาที่ 750,000 บาทนะครับ สนใจรีบเลยนะครับ รีบเลยนะนครนายกตอนนี้ราคาที่ดิน ต้องใช้คำว่าสูงมากๆ แต่ราคาไม่ถึงล้านแปลงนี้น่าสนใจครับ เห็นก่อนได้ก่อนเลือกก่อนจองก่อนได้เลยนะครับ ฝากเบอร์ผมด้วยครับเบอร์ 0870370037 ผมโอนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันมาได้เลยนะครับ หรือโทรมาเลยครับสะดวกกว่านะครับ มาเที่ยวนครนายกแวะมาดูที่ดินได้เลยครับนะฮะมาเที่ยวด้วยได้ดูที่ดินด้วยสนใจซื้อก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตรงไปตรงมาครับ ราคาเจ้าของนะครับ ผมไม่บวกไม่เทิน นะครับเดี๋ยวขอด้านหน้าที่ดินนิดนึงด้านนี้ก็ มีบ้านสวนเรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นของเจ้าอื่นนะฮะ ส่วนด้านนอกตรงนู้นก็กำลังก่อสร้างนะครับที่ดิน1ไร่นะครับ1ไร่นะครับขายที่ 750,000 นะครับ นะฮะยังไงฝากที่ดินแปลงนี้ไปด้วยนะครับผมต้องรีบถ่ายนิดนึงครับเดี๋ยวอุณหภูมิสูงอีกผมต้องเริ่มการถ่ายทำใหม่ นะครับขอบคุณมากครับเห็นวิวเขาจปรนะครับเห็นไหมฮะ วิวเขาจปรด้านนู้นเลยเห็นไหมครับนะฮะ นะครับ สนใจรีบเข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ